ก็สำบายดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ว่างจากการดันดินครับ เลยมาอัปเดตคอกวัวคอกควายให้เบิ่งครับ ก็โครงหลังคากับเสา เสาแบบเทปูนทุกเสา อยู่ตีนฐานครับ คอกสี่คูณแปด ห้าห้อง โครงหลังคารวมเสากับเหล็ก มิลสอง แสนสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาท ครับบรรยากาศข้างใน รวมด้านหน้าพร้อมนำครับเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาท แม่ว่า ก็เหลือบ้างนิดหน่อยครับเหล็ก ก็วันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาทนี่รวมรวมค่าสร้างครับ รวมค่าสร้างเรียบร้อย รวมอะไรเรียบร้อย ค่าสร้างเพิ่นเอาสองหมื่นเก้าครับ ตรงด้านหลังก็จะเป็นหลังคาเก้าเมตรครับ อันนี้เดี๋ยวจะสรุปอีกเทื่อนึงครับ อันของใหม่ที่สิมาเฮ็ดห้องนี่บ่ได้ท่านบ่ได้เว้าราคาครับ เดี๋ยวค่อยอัปเดตใหม่ เอาเฉพาะโดยรวมนี่คือหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ ลางคนก็มาถามว่าแล้วแล้วขอเช่าก่อนเด้อครับว่าซั่น ว่าผมเฮ็ดห้องแถว มีโครงการใหม่แม่ครับ ก็โครงการต่อกันแล้วครับ อันนั้นเป็นโครงการของหลังคา อันห้องที่ห้านี่จะเป็นห้องเก็บของครับห้องเก็บของใส่ประตูเหล็กแบบประตูเลื่อนครับ ห้องนี้กำลังเทคาน อันนี้จะการก่อการเฮ็ดห้องน้ำนี่จะเว้าอีกเทื่อนึงเด้อครับ แต่โดยรวมแล้วก็ แสนสามหมื่นเจ็ดพัน ใส่อิฐเทาธรรมดานี่ครับ ก็เอามันถาวรนะครับ เสาหน้าห้าเหล็กสามครับ ตัวเสา ตัวนี้กำลังเทคานเฮ็ดห้องเก็บของ ด้านล่างนี่จะเป็นส้วมครับ อันนี้ก็เหมาอีกผู้เก่าครับ ราคากันเองพี่น้องครับ แล้วว่าคันทางอื่นนี่ห้าหมื่นครับคอกนี้ แต่ว่าพี่น้องกันเอาสองหมื่นเก้าครับ ท่อส้วมครับนี่ จนยื่นมาหน่อยนึงก็เฮ็ดเป็นห้องน้ำพอดีครับ อันนี้ว่าจะหาเสามาใส่ครับมันยื่นมาหน่อยนึง แต่ถ้าก่อขึ้นแล้วก็คือสิเกียบดีนะครับเพิ่นค้ำไว้ท่าก่อซื่อๆเตี้ย ตัวนั้นผมเปิดให้ลมเข้าครับโอ้เย็นดีไปยังครับว่ามันเปิดพัดลม ลมเข้าทั้งลุ่มลมเข้าทั้งเทิงนี่สวนทางกันบ่มีอายร้อนเลยครับ ตอนเที่ยงอยู่ได้เบิดมื้อครับ งัวควายคือสิมักครับ ลมเย็น คนเพิ่นมาถาม เช่าแล้วครับโอ้ยผมบ่ได้เฮ็ดห้องแถวผมเฮ็ดคอกควายซั้นดอก ให้เพิ่นคอกร้างก่อนครับสามสิบปี ใกล้สิได้ย้ายออกแล้ว ระบบน้ำก็อยู่นำกันครับจุ่มกันอยู่นี่ครับ หญ้าเราก็จะได้ส่ำนี้ แล้งหลายเดี๋ยวไปเบิ่งสวนข้าวโพดนำพ่อ สวนหญ้า อันนี้เป็นหญ้าที่ผมขุดมาปลูกครับที่เคยเว้าไว้ มันจะงามกว่าเสียบท่อน มันขาดน้ำคือขาดปุ๋ยวะ ใบมันแดงๆขาดน้ำนี่เนาะ บ่มีเวลาเฮ็ดแล้ว หม้อใดงามก็ได้เก็บเอาแนวอยู่เลย โลละซาวมันแพงนำค่าส่ง ซื้อข้าวโพดห้าร้อยค่าส่งสองร้อยกว่าถึงสามร้อยนี่ โอ้หกร้อยข้าวโพด ปลูกซ้ำซ่าหน้าฝนซื่อ อันเทิงๆงามกว่าข้างลุ่มซ้ำบัดนี้ ข้าวโพดครับ ปลูกซ้ำซ่าบ่เสียที่ถิ่มซื่อครับมันบ่มีเวลาปลูกหญ้า เอาข้าวโพดมาหว่านถิ่มไว้ครับ โอ้ ว่ามันสิว่างบ่ว่างจักมื้อครับ หมู่เอิ้นไปดันดิน เหมาดันดินแหน่ งานเที่ยวแหน่ครับ โอ้ ว่างยามใดค่อยสิได้มาอัปเดตครับช่วงนี้หยุดสงกรานต์ เดี๋ยวไปเบิ่งงัวน้อยครับที่เพิ่งเกิดได้สองมื้อครับ ลูก เค เค ร้อยสิบ คอกควายครับ สามสิบปีแล้วครับก่อนก่อนผมเกิดอีกย้ายไปย้ายมาสามเทื่อครับ เทื่อแรกอยู่หั้นหม้องเสาไฟหั้นครับ หม้องเสาไฟหั้นเทื่อแรก แล้วก็มาหั้นหม้องเขาขุดคลองครับเทื่อที่สอง แล้วมาจบตรงนี้เป็นเทื่อที่สามครับ อันเก่าหั้นล่ะ ควายก็มีแต่ตัวจ่อยๆหญ้าบ่มีครับแล้งหลาย นี่ถุงทอง อยากหยอกว่ะอยากซน นี่แม่ลูกอ่อนครับเพิ่งออกลูกมื้อก่อนนี้ครับ เกือบตายมื้อนั้นคันคนบ่อยู่แม่นบ่ ครับ น้องไมโลครับตั้งชื่อไว้ ออกมาได้ชั่วโมงกว่ากินนมแม่แล้วครับ กินนมเป็นชั่วโมงกว่าบ่ได้จับยากครับ เอื้อยนี่ได้จับใส่ครับ แต่ตัวนี้บ่ครับกินนมแม่เก่งครับ กินได้เบิดมื้อกินเองพร้อม ลูก จี เค ร้อยสิบ เอื้อยเพิ่นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับนอนอยู่พู้น จ่อยเบิดครับงัวควายหญ้าตายแล้งหลายปีนี้ นาเจ้าของก็มีแต่ขี้ทราย เพิ่นก็มาเฮ็ดถนนอีกพร้อมครับ เบิดเบิดหม้องกิน บึ้ยโซ่แท้น้อโซ่แท้น้อถุงทองน้อ หยังน้อหยังน้อ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ก็ ลาก่อนครับสำบายดีครับ